เฮ้ยซูชิเฮ้ยซูชิ เฮ้ยซูชิ เฮ้ย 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 พุสพุสหอมพี่แพท ลูกตากอดพุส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  นั่นคือโซฟา ทำไมเธอจะต้องกัดทุกอย่างเนี่ยไม้เอา อะ อะไรเอ่ยง่วงแต่ไม่นอนบอกสิมามามาสิ อะไรเอ่ยง่วงแต่ไม่นอน ซูชิค่ะซูชิง่วงแต่ไม่นอนอ่ะ กินเข้าไป สภาพของหมาง่วงแต่ไม่นอน เป็นแบบนี้ ไม่ไหวละไม่ไหวละ รู้ไหมว่าชาวโลกเขาวุ่นวายกับแตงโมกับปูตินเนี่ยฮะ แต่ก็มีความสุขกับ ท่อนไม้ กับกิ่งไม้ของหนู ใช่ไหม ก็ดูข่าวแตงโมจนไม่ได้หลับได้นอนตาเหลือบตาดำหมดแล้วนะเออโอ้ มาม่าก็อ่านข่าวเศรษฐกิจนะเนี่ย มาม่าอ่านข่าวเศรษฐกิจนะเนี่ยยังต้องลุกมาพาลูกไปขี้ไปเยี่ยวอีกกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลยเนี่ยฮะอย่ากัดมือสิไม่ดีนิสัยไม่ดี นี่เอาพินหน้าไป กินพินหน้าหน่อยต่อ ยำยำไปไหนอีกอะไม่เอา
Mamma, jag behövde hjälp.
ลองเล่าให้ฟังซิอาการของคนของหมาง่วงแต่ ไม่นอนเนี่ยเป็นยังไง
Jag behövde hjälp.
จะเล่นอีก Come we go in เร็วมาม่า we go in แล้ววิลินเตวะแฮก็อึ๊บอืมไปขึ้นไปฉลาดไหมน่ะทางที่มันขึ้นง่ายๆก็ไม่ขึ้นได้โอไปแฮโฮเลตซัวไม่ได้เล่นด้วยเด้
Okay.
อ๊บ เร็วๆจะปิดประตูแล้ว
It's so so cute.
เร็วๆจะเข้าบ้านแล้วไม่ อยากอยู่ด้วยแล้ว
Bär upp henne.
Let's go in
Bär upp henne.
ควินดาพ่อคม Come on จะขึ้นได้ไหมเอาควินดาพ่อเร็วๆขั้น
Bär in henne istället.
อืมอเล็กบอกจับมันขึ้นมาสิชักช้า <laughs> มันหนีไปแล้ว <laughs> จับได้ไหมล่ะนั่นน่ะท่าแบบเนี้ยนั่นนั่นนั่นคอมตานะคอมให้ดูให้ดูคอมคอมอยู่ไหนล่ะมันอยู่ไหนล่ะคอมมานี่คอมมานี่ <laughs> เข้าบ้านไปเข้าบ้านเขาไปสิไม่ไม่ได้กลัวเลยนะอ๊อฟเกิดขึ้นอ๊อฟ เป็นอะไรไหนลองบอกมาสิได้ยินเสียงร้อง ใครเป็นคนร้อง ฮะ ไอ้โต้งเหรอ ไอ้ YouTube เหรอ YouTube ร้องเหรอลูก โอ้ยตัวนู้นไก่ดำ อันนี้ไก่ขาว ผสมพันธุ์กันออกมาเป็นไก่หมาลาย อุ้ยตะ พันธุ์ผสมเลยค่ะบ้านนี้ อันนี้เป็ดกับกับ ตัวนี้ชื่อ YouTube นี่ขวัญใจป๊าป๊ามันเลยนี่ ว่าไง ซูชิ ซูชิคิดยังไงลูก โตขึ้นเป็นเพื่อนกันนะ อย่ากินกันนะ YouTube จะเอ่อ YouTube อย่าแกล้งน้องนะลูก ซูชิอย่ากิน YouTube นะเข้าใจไหม กินไม่ได้นะไก่เนี่ย มาพามาทำความรู้จัก ไม่หรอกค่ะได้ยินเสียงเขาร้อง ข้างบนเนี่ยมันโล่งไง บางทีเผื่อมีนกมีอะไรบินมาเกาะแล้ว ข้าจะโวยวายอะค่ะ คิดตื่นคิดตกใจ วันนี้ยังไม่ได้ไปเก็บไข่เลยเนี่ย เอ๊ะ อะไรมาอยู่ที่ขา พี่แซน พี่แซน ไปก็ได้ นะ เดี๋ยวเราแอบมาขโมยไข่ เดี๋ยวซูชิไปเก็บก่อน จะเปิดกล้องให้ดู อุ้ยหน้ามืด หน้ามืด <laughs> หน้ามืดทั้งคนทั้งหมา เห็นไหม <laughs> พอมาดูเล่น ต้องมาดูบ้างอะค่ะ บางทีมันจะมีพวกเหยี่ยวพวกอะไรอย่างเงี้ย มาแล้ว เป็ดไก่เขาจะตกใจ เข้าบ้านกัน